มาทำไม ฮะ เขามาตัดไม้ มาตัดไม้ไผ่โอ้โห ใส่เพื่อนไปไหนหมดอ่ะ อ้าว โอ้รีบก่อนโอ้ วันนี้ไม่ได้ตั้งใจมาโอ้ยทักทายโอ้ยโอ้ย เออเออรู้แล้ว ฮะโอ้เว้าอย่างเว้าอย่างฮะเว้าอย่างพูดนะพูดนะ ดมอีหยัง โอ้ยเด้อ มื่อนี้ไม่ได้เล่นน้ำเด้อเฝ้าเมื่อใด เออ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  โอเคไหม ไปตัดไม้ เด้อ มีไม้ให้ตัดบ่เนาะ โอ้ย อันนี้เป็นที่ทางของมาดามโพเองนะคะ ไม้ไผ่นี่มีไหมเนี่ย ปลูกไว้ต่างหากอีกนะคะ แต่ถ้ามันต้นเล็กเราก็จะไปเอาต้นอื่นนะ โอ้ ถือตัดจนเจียนไปเลยแหม นอกฝั่งโน้นได้อยู่มั้ง เดี๋ยวดูก่อนนะ แถวนี้เห็ดหลายเด้อ นั่นนะคะต้น ต้นไผ่ มาดามโพปลูกไว้นะคะ แต่ปลูกได้ประมาณสองปีกว่าๆแล้วนะ อันนี้นะคะต้นไผ่แต่มันต้นเล็กนะเอามาจากวัดตอนนั้นคือต้นเบ้อเร่อเลยนะคะ ต้นเบ้อเร่อพอ พอมาปลูกจริงๆทำไมมันต้นเล็กนิดเดียวเราปลูกนะคะ โอ้ยนาแห้งเบิด กล้าเลย ต้นกล้านะคะมาทำไมนี่ นะปลูกไว้ตั้งหลายกอนะมันมันหน่อมันขึ้นหลายอยู่ นะคะแต่ว่า ดูก่อนว่าจะใช้ได้ไหมนะคะ นี่ ปลูกไว้นะคะ หน่อไม้ขึ้นเห็นไหม หน่อกำลังขึ้นเนี่ย แก่ไหมเนี่ย อืมลำพอดีลำขนาดนี้พอดีนะ นะคะ โอ้ นู่นลำทางโน้นนะงามอยู่แต่ว่ามันรก นะตัดเอาก่อน เอาสักสองลำ เดี๋ยวไปตัดไม้เพิ่มเติมก่อน กอนั้นนะสวยอยู่ตัวกอนั้นนะคะ ใหญ่แต่ว่ามันรกนะคะ ปลูกไว้กี่กอหนึ่งสอง สามสี่ห้าหกกอนะคะ ปลูกเอาไว้ กอนี้ทำไมเล็กนิดเดียวบุนี่ ตามมาทำไมนี่ฮะมาทำไม รู้จักกันเหรอฮะ รู้จักกันเหรอเอาอีกแล้ว ฮะไปไปไป กลับดีกว่าไม่ยุ่งแล้ว ฮะ ทำอะไรเนี่ยฮะ โอ้ตามมาทำไม ตามมาทำไม ฮะใครนี่หมาใครนี่ รู้จักกันเหรอ อืม หนักจังเลย มาทำไมไอ้ดำ เรารู้จักกันด้วยเหรอ เอาลืมมีด โอ้ลืมมีดเฉยเลยโน่นทิ้งมีดไปโน่นนะคะ โอ้ทิ้งมีดเฉยเลย โอ้ คนกำลังจะมา มาทำไมฮะ มาทำไมคะ เดี๋ยวแม่จะเอา ตัวนั้นก่อน เดี๋ยวนะ พันลำใหญ่มากเลยทำไมมันได้น้อยจังวะ มาทำไม ฮะมาทำไม ตามมาทำไม ฮะ ไปไหนก็มีหมาตามเนี่ย มันบ้า นี่ก่อนนะไม่ เข้าไปดูตรงนี้ก่อน ตัวนี้สามารถตัดได้ไหมแก่หรือยัง อุ้ยนี่ออกมาอีกแล้วบักเล็บแมวนี่ ตัวดีเลยหมักเล็บแมวเนี่ย ตัวนี้สวยนะลำสวยแต่มันอยู่ข้างในอ่ะ ก็เอาเนาะไปเดินฝั่งโน้นดีกว่า ต้องระวังนะคะ อันนี้ป่าเล็บแมว วันหลังถ้าว่างเดี๋ยวจะมาถางนะ โอ้ยโอ้ยไม่ตก โอ้ ยาวโอ้ยไม่ตก โอ้ย เนี่ยค่ะ อืมตรงนี้อ่านอยู่ ตรงนี้นะคะ มีใครมาขโมยหน่อไม้ใช่บ้า ไปกลับบ้านดำ ดูหมา ดูหมาดิคะมาดำแล้วกลับบ้านแล้ว โอ้ย เนี่ยต้นนี้จิก โอ้ยโอ้โดนจิกเอ้ย มาออกมาแล้ว มามาออกมามันคันลูกคัน มามาคันนะเฮ้ยไปไหนก็มีแต่หมาเลย เจอเขาเป็นหมานำทางเดี๋ยวดูก่อนนี้ก่อน ลายดำ กลับก่อนกลับก่อนไม่ทำงานอยู่